สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์ สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซีนี้ เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งราศีและลัคนา เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ค่ะ สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เป็นการทำนายความรักพบกันเพราะโชคชะตาลิขิตสำหรับชาวธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ พบกันได้ยังไงนะคะ ในความรู้สึกของตัวคุณแล้วก็คนรักจะเป็นอย่างไร ประจำเดือนกันยายนปี 2568 นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะ The Fool Ten of Cups Ten of Wands Eight of Swords ในความรักความสำคัญบอกว่าเราพบกันเพราะโชคชะตาลิขิตมายังไงนะคะ ในช่วงตอนนี้ถ้าพูดถึงตัวตนของคุณสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ คุณรู้สึกอิสระ คุณรู้สึกอิสระในความรักในความสัมพันธ์ คุณชอบท่องเที่ยว คุณเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่ง คุณเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่ง เป็นคนชอบท่องเที่ยวนะคะ ไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นความรักก็เป็นความรักที่ไม่ต้องการการผูกมัด ไม่ค่อยจริงจังอะนะคะ ในช่วงนี้ คุณไม่ค่อยจริงจังสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยผูกมัด แต่สำหรับคนรักของคุณแล้วในช่วงตอนนี้ หมายถึงเขารัก เขาห่วง เขาห่วงคุณมาก นะคะ 10ถ้วยเป็นความรู้สึกที่ห่วงและห่วงคุณ อยากเป็นครอบครัว อยากอยู่ใกล้ นะคะ อยากอยู่ใกล้ อยากอยู่ด้วย ชาวธาตุไฟนะคะ ในช่วงตอนนี้นะคะ คุณคิดอะไรอยู่ ขอดูความรู้สึกของ ชาวธาตุไฟให้ละกัน สำหรับชาวธาตุไฟตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่ ในความรู้สึก นึกคิดของคุณ คุณเป็นอะไร ทำไมคุณถึงแบบ ไม่ค่อยสนใจ อยากไปเที่ยวมากกว่า อยากไปไหนก็ไป เป็นอิสระ ไม่ต้องการการผูกมัด เพราะอะไรหรอ The Sun คุณรู้สึกว่ามันโล่งมันสบายมันปลอดโปร่ง The Sun มันคือความสุข แบบเด็กๆก็ได้นะคะความสุขใสๆยังชอบอิสระชอบการท่องเที่ยวชอบไป ทุกที่ที่อยากไปมันหมายถึงการเริ่มต้นในการใช้ชีวิตก็ได้เหมือนกันนะคะอยากไปเที่ยวอยากไปนู่นไปนี่บางทียังคิดถึง ในช่วงวันวานตอนเป็นเด็กนะคะคิดถึงความเป็นอิสระ คิดถึง ช่วงนี้ดูเหมือนว่าคุณจะคิดถึงตัวเองคุณยังรักความเป็นอิสระ นะคะความเป็นอิสระในตัวคุณไม่ต้องการการผูกมัดอยากทำอะไรอยากไปเที่ยวที่ไหนอยากไปกินอะไรนะคะในสิ่งที่ชอบในสิ่งที่รักก็ไปนะคะก็ไปชอบแบบนั้นมากกว่าชอบแบบนั้นมากกว่าแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณมีความสุข คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำอยู่ณตอนนี้นะ บางครั้งก็คิดถึงเรื่องราวในอดีต ความหลังนะคะก็ยังมีความสุขเข้ามา เดินทางท่องเที่ยว Seven of Pentacles หมายถึงช่วงนี้คุณกำลังใช้ชีวิตแบบเต็มที่อะบางคนเหมือนกับ มี อะไรบางสิ่งบางอย่างหรือประกอบธุรกิจหรือทำอะไรไว้มันอยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวนะคะการเก็บเกี่ยวดอกเก็บเกี่ยวดอกผลในช่วงตอนนี้ถือว่า เป็นประสบการณ์ชีวิต อยากไปเที่ยวอยากไปพักผ่อนบ้างอาจจะเคยเหนื่อยล้ากับการทำงานนะคะหนัก ช่วงนี้เหมือนกับอยากไปพักผ่อน มันเหมือนกับ มันเป็นผลพลอยได้มันเป็น ช่วงจังหวะที่คุณรู้สึกว่าเป็นช่วงเก็บเกี่ยวเป็นช่วงที่ผลิดอกออกผลเป็นช่วงที่คุณอยากพักอยากเที่ยว อยากพักอยากเที่ยวในตัวคุณนั่นแหละคุณไม่อยากคิดอะไรมากกว่านี้แล้วนะคะ แล้วคุณมีความรู้สึกยังไงกับคนรักล่ะ การที่ได้มาเจอกัน การที่ได้มาเจอพบเจอกันโชคชะตากำหนดหรือมันเป็นเพราะอะไรทำไมคุณถึงได้มาเจอกับเขา ทำไมถึงได้มาเจอ กันในช่วงตอนนี้ Three of Cup มันเหมือนเรื่องบังเอิญเนาะ แต่เข้ามาไม่ได้เข้ามาแค่สองคนสามถ้วย มันเป็นเรื่องบังเอิญ หรือใครบางคนในสามถ้วยเนี้ยมีความจงใจที่จะให้เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นก็ได้เหมือนกัน และ Justice เขาก็มาบอกว่าก็ตัดสินใจก็ไม่เลือก ถ้าจะเลือกก็ต้องแบบชัดเจนแต่ตอนนี้ปิดตาไว้อยู่ก็เลยไม่เลือกนะคะ ไม่เลือกนะในช่วงตอนนี้นะคะ The Chariot ไม่เลือกไม่ตัดสินใจถ้าจะสู้จะทำอะไรตัดสินใจก็ต้องเด็ดขาดก็ต้องชัดเจนเด็ดขาดแต่ก็ไม่เลือกมิน่าล่ะคุณถึงยังใช้ชีวิตที่ อิสระนะคะอิสระอยากไปเที่ยวไปไหนก็ไปไม่ต้องการการผูกมัดได้อยู่ได้ก็ได้ไม่ไปได้ก็คือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหมายถึงว่าความรู้สึกของคุณก็คือ 50-50 เพราะมันเป็นความรักความรู้สึกความรักที่มันเข้ามาแบบ ไม่ได้ตั้งตัว ไม่ได้ตั้งตัว เข้ามาเพราะว่ามีใครบางคนพยายามที่จะ ให้ได้มาพบได้มาเจอกันในช่วงนี้อยู่หรือเปล่า Ten of Cups ความรู้สึกของคนรักของคุณ เขาอยากเป็นครอบครัว เขารักเขาหวงแหน ขอดูความรู้สึกของคนรักให้นะคะ เขาเข้ามาเพื่ออะไรในช่วงตอนนี้สำหรับคนรักของชาวธาตุไฟ เขาเข้ามาเพื่ออะไร Eight of Pentacles เขาใช้ความสามารถ ไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่าเขาใช้ความสามารถ เขาอาจจะไปสืบไปส่อง หรือไปทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับตัวคุณ แล้วเขาก็พยายามที่จะเข้ามาหาคุณ นะคะ Nine of Cups เขา มีเรื่องราวหลากหลายอย่าง เขาคิดเขาทบทวน ดูแล้วนะคะ เขาวางแผนไว้อะ เขาวางแผนไว้ แล้วเขาก็ชัดเจนที่เขาจะเข้ามานะคะ King of Swords ดูเป็นคนจริงจัง หรือไม่ก็เป็นคนดุก็ได้ เป็นคนที่ชอบใช้อำนาจชอบใช้อำนาจ ชอบบงการ ถึงเข้ามา แล้วจริงๆเขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟกันแน่ เขาดูความรู้สึกให้ละกันนะคะ ในการที่เขาเข้ามา เขาไปแอบไปส่องไปทำอะไรได้แหละนะคะ แล้วเขาตั้งใจเขาตั้งใจที่จะเข้ามาหาชาวธาตุไฟ ด้วยความรู้สึกอะไร เขาต้องการอะไร เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกยังไง วางแผนการไว้เรียบร้อย Three of Swords สามดาบ อาจจะเป็นรักสามเศร้า มันเป็นความรู้สึกที่บอกว่ามันเป็นการหึงหวงการแย่งชิงมากกว่า เป็นรักสามเศร้านะ เขาจะทำมัน เขาจะสู้ เขาจะสู้ให้ได้มา เดท แม้ว่าจะเสี่ยงอย่างไร เขาก็จะสู้ให้ได้มา จะเจ็บช้ำอย่างไร จะมีอุปสรรค เขาก็สู้ ความสถานการณ์ตอนนี้แล้วกัน สถานการณ์ตอนนี้ Ten of Wands คุณนั่นแหละรู้สึก คุณจะรู้สึกเหนื่อย หรือเขาก็ได้ มันเป็นสถานการณ์ที่บอกทั้งสองฝ่ายว่า เป็นอยู่ในช่วงที่เหนื่อย ที่เหนื่อยที่หนักนะ เหนื่อยแล้วก็หนัก เหนื่อยแล้วก็หนักจากอะไร อีกคนจะไป อีกคนตาม กลายเป็นรักสามเศร้า เหนื่อยเพราะอะไร Nine of Wands จริงๆด้วย มันเหมือนกับตัวคุณอะตัวคุณพร้อมจะไปแล้วเดินทางไปแล้ว นะคะ อยาก ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณยังชอบอิสระอยู่อะนะคะ Nine of Pentacles ยังเฉยๆอยู่ไม่ได้รู้สึกอะไรมากมาย แต่ดูคนรักของคุณ Two of Cups เขาตามมากกว่า เขาตามคุณ คิดว่าคุณเป็นคู่เขา Ten of Pentacles คุณสามารถให้ความมั่นคงเขาได้ เขาอยากชัดเจนอะเขาอยากชัดเจนกับชาวธาตุไฟ อยากมั่นคงกับเขา นะคะ อยากมั่นคง อยากมั่นคงด้วย สุดท้ายไพ่บอกว่า Eight of Swords หมายถึงมันจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามานะหนึ่งดาบนะคะ ในช่วงตอนนี้ขอดูแล้วกันว่าขยายไพ่ใบนี้แล้วกันนะคะ ขยายไพ่ใบสุดท้ายให้ The Hierophant ไพ่สังฆราช ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าถ้าพูดถึงในเรื่องความรัก ถ้าคิดจะรักจะอะไรอ่ะ คิดช้า คิดช้าแต่งงานช้า หรือไม่มันหมายถึงการไปสงบนิ่ง สงบสติอารมณ์ หรือเข้าวัดฟังธรรม ถ้าในความรักก็คิดช้า หรือใครบางคนพบกันในที่นี้เพราะโชคชะตานะคะกำหนดอาจจะเป็นตัวคนรักมากกว่า เขาอาจจะไปอธิษฐานขอพรไว้ให้ได้พบให้ได้เจอตัวคุณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใดๆทั้งสิ้นขอให้ได้เจอความรัก นะคะ Four of Swords สี่ดาบ แต่นิ่ง ยังอยู่ในสถานการณ์ที่นิ่ง อาจจะเป็นตัวคุณมากกว่าที่คุณไม่อยากที่จะ เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใดๆ มันนิ่งอ่ะ มันนิ่งอยู่ แล้วก็ไม่อยากที่จะคิดอะไร เพราะถ้าทำอะไรไปมันหมายถึงความเจ็บปวด ดาบตั้งอยู่นะคะ เหมือนระวังอ่ะ เหมือนระวังระแวง ระแวงอยู่อ่ะ ระแวงอยู่นะคะ ระแวงอยู่ Page of Swords มีอุปสรรคเข้ามาจริงด้วย ที่บอกไปนะคะ มีคนอายุน้อยมากกว่าในที่นี้อาจจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาก็ได้นะคะ เข้ามารบกวนจิตใจอยู่ณตอนนี้ถือดาบมาด้วย เป็นคนดื้อ เป็นคนดื้อที่เอาแต่ใจแล้วก็จะเอาให้ได้ เป็นคนหัวดื้อหัวแข็งหัวรั้น เป็นคนดื้ออายุน้อยมากกว่า ที่จะเอาอะไรก็จะเอาให้ได้ ไม่ว่าจะมาทางฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะคะ คนนี้ เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ก็เลยมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้น Eight of Cups แต่ก็จะได้เริ่มต้นนะ ได้เริ่มต้นอยู่ ได้เริ่มต้นกับใครอะในเมื่อมัน Eight of Swords มันมีปัญหา ได้เริ่มต้นกับใคร กับคนรักคนนี้หรือเปล่า หรือว่ายังไง ขอไพ่อธิบายให้นะคะ สำหรับชาวธาตุไฟ Eight of Cups เหมือนปล่อยวางเนาะ ปล่อยวางแล้วเดินหนีออกจากความนี้ ความรู้สึกที่มันทุกข์ที่มันกังวลมาจากนี้แหละ มาจาก Eight of Swords เดินหนี แล้วก็ Two of Pentacles 2เหรียญนะคะ 2เหรียญยังกอดไว้อยู่นะคะ ยืนขาเดียวอยู่ แต่ก็ยังไม่ตัดสินใจเลือก ตัวคุณนั่นแหละ ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือก มีความกังวลใจ หันหลังอาจจะไปพักจุดนิ่งอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้ทิ้งนะ ไม่ได้ทิ้ง มีความกังวลใจ แล้วก็ กอดไว้ทั้งสองเหรียญ แต่ก็ยังไม่ได้เลือก ยืนขาเดียวนะคะ ต้องระแวง ต้องระวังอ่ะ ไม่ได้เอ็นเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง สรุปจะเป็นยังไง สรุปจะเป็นยังไง ในเมื่อโชคชะตาลิขิตแบบนี้แล้ว ธาตุไฟเสน่ห์แรงเหลือล้น แล้วคุณจะเป็นยังไง อีกคนก็รักก็หวงมาก แต่ดูเหมือนคุณก็ยังไม่ชัดเจน แล้วคุณจะเลือกหรือไม่ คุณจะเลือกใคร สรุปให้หน่อยจ้า เจ้าชู้ความชอบอิสระของคุณ Six of Cups คุณยังรู้สึก เหมือนวันวานอะเหมือนอดีต คุณก็ยังมีความรู้สึกดี คิดถึงแต่เรื่องราวอดีตเรื่องราวเก่าๆที่มีความสุข หรือบางทีมันเหมือนกับว่าบางคนชอบทำตัวเหมือนเด็กอยู่ก็ได้ น่าจะเป็นตัวคุณ ยังเอาแต่ใจอยู่ก็ได้ไพ่ใบนี้ สรุปยังไง Six of Wands สู้นะ ถึงจะได้รับชัยชนะ ต้องเลือกอ่ะ เนี่ยก็คือการเลือกแล้วนะคะ อะไรไพ่บอกว่าอะไรที่คุณอยู่แล้วคุณทุกข์ไม่สบายใจ นะคะ ตรงไหนที่คุณอยู่คุณทุกข์คุณไม่สบายใจ คุณตัดสินใจไม่ได้ คุณอึดอัด คุณจะเดินออกมา คุณจะเดินออกมานะคะ คุณจะเดินออกมาแล้วคุณก็จะไปเริ่มต้นในความรักครั้งใหม่ นะคะ ในความรักครั้งใหม่ที่มันดีกว่านี้ที่มันดีกว่านี้นะคะ อาจจะเป็นโชคชะตาก็ได้นะคะ โชคชะตาที่บอกไปนะคะในช่วงตอนนี้ หรือไพ่ใบนี้หมายถึงว่าการที่ได้ไปพบกับคนรักเก่า คนรักเก่าก็ได้เหมือนกัน คนรักเก่านะคะ ได้พบกับคนรักเก่า แล้วก็ได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ เพราะว่าหนีออกมาจากความทุกข์ ความไม่สบายใจอยู่แล้วรู้สึกว่าอึดอัดใจ อึดอัดใจนะคะ อึดอัดใจ Eight of Swords อึดอัดใจแล้วคุณหนีออกมา แล้วก็จะได้ไปเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ อาจจะกับคนเก่าคนที่เคยใกล้ชิด คนที่เคยคบกันตั้งแต่เด็กๆ ก็ได้เหมือนกัน คนที่เคยรู้จักนิสัยกันก็ได้ คนบ้านเดียวกันก็ได้ คนที่เคยอยู่ในที่ทำงานหรือหมายถึงคนเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆ คบกันสมัยเด็กๆ ก็ได้ และในตอนนี้คุณได้เจอเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ความรักนะคะ การพบกันเพราะโชคชะตา บางคนพบกันเพราะในช่วงที่เหมือนกับว่าต้องกลับมาเพื่อใช้กรรมเก่ากับ กรรมเก่าก็ได้ แต่แล้วมันไม่ใช่อะถ้ามันไม่ใช่มันก็ต้องปล่อยวางนะคะ ถ้ายังฝืนอยู่คนที่ทุกข์ก็คือตัวคุณ ตัวคุณและเขา เพราะเขาก็ยังคนรักในปัจจุบันคือเขายังห่วงแหนเขายังตามคุณอยู่แอบส่องคุณอยู่ แต่ด้วยความที่เป็นชาวธาตุไฟคุณยังชอบในเรื่องของอิสระ ชอบในเรื่องของการผจญภัยไปนู่นไปนี่ ถ้ารักก็แบบไม่ต้องการการผูกมัดยังไม่ได้จริงจังกับใครมากมาย แล้วคนที่เหนื่อยก็คือตัวคุณ แต่เหนื่อยมากจะเป็นตัวเขานะคะ คนรักที่เขาตามคุณอยู่ สุดท้ายคือ Eight of Swords มันคือการสู้ หรือไม่ก็ถ้าพูดอีกในหนึ่งก็คือการปล่อยวางในความทุกข์ ถ้ามันไปไหนไปต่อกันไม่ได้ มันก็ต้องคุยกัน ก็ต้องพูดกันนะคะ ก็ต้องพูดกัน แต่และแล้วสุดท้ายก็คือ ชาวธาตุไฟจะได้พบกับความรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณจะได้พบได้เจอกับคนที่ใช่ คนที่เคยคบกัน คนที่เคยเจอกันตั้งแต่เด็กๆนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ดี เพราะคุณเหมือนกับว่าคุณ move on คุณ move on ออกมาแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะ สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์ กดติดตามนะคะ กดแชร์ให้ช่องอาจารย์ทิพย์มณีนะคะ เพื่อที่จะได้นำคลิปดีๆ มาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ